กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กระผมพลณัฐ ศรีอินทร์สุทธิ์ผู้แทนราษฎร ของพี่น้องประชาชนจังหวัดนนทบุรี พรรคเพื่อไทย สังกัดประเทศไทย ก่อนอื่นต้องกราบขอบพระคุณท่านประธานนะครับ ที่ได้ให้โอกาส กับจากที่ผมได้ศึกษาพรบ งบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เท่าที่ดูในภาพกว้างนะครับการเขียนพรบ ของรัฐบาล และ สำนักงบประมาณนะครับก็ที่ จะเล่าไปในส่วนของแผนยุทธศาสตร์ชาตินะครับในส่วนของแผนยุทธศาสตร์ชาตินั้น ยี่สิบ ปี นะครับตามอุดมคติของคนที่ได้วางไว้ เป็นการวาดฝันนะครับว่าประเทศชาติจะต้องเดินไปในแบบใด แต่แผนงบประมาณพระราชบัญญัติประจำปี สิ่งที่เราต้องคำนึงถึงที่สุด นั่นคือ เหตุบ้านการเมืองในปัจจุบัน และล่องรอยของปีที่ผ่านมานะครับ เป็นที่ทราบโดยทั่วกันนะครับว่าประเทศไทย รวมทั้ง อีกหลายๆประเทศทั่วโลก ในช่วงต้นปีนะครับพวกเราได้รับผลกระทบ จากมฤตยู ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับประเทศที่ บอกกับโลกว่าเป็นประเทศศรีวิไลเป็นประเทศที่เจริญแล้ว ยกตัวอย่างเช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา เคยล่องลอยไปในอวกาศ ไปเดินไปนอนบนดวงจันทร์ณปัจจุบัน ก็ยังไม่สามารถที่จะ สยบ ไวรัสร้ายนี้ได้ แต่สำหรับประเทศไทยแล้วนั้นโชคดีเป็นอย่างยิ่ง ที่เรามีระบบสาธารณสุข มีโครงสร้างที่แข็งแรง นะครับมี หน่วยงานนะครับที่ทั่วโลกยอมรับ นั่นคือหน่วยงานพี่น้องอสม ถือว่าเป็น ด่านหน้า แล้วก็มีส่วนกลางคือ โรงพยาบาลประจำตำบลโรงพยาบาลประจำอำเภอ รวมทั้งโรงพยาบาลประจำจังหวัด และก็โรงพยาบาลส่วนกลาง ไม่มีชาติใดในโลกที่เป็นเหมือนประเทศไทย ที่สำคัญที่ผมจะต้องพูดตรงนี้ คือพี่น้องอสมทั้งล้านกว่าชีวิต กับสัดส่วนพี่น้องประชาชนคนไทยหกสิบหก ล้านกว่าคนในการที่ดูแลถ้าเราเทียบสัดส่วน พี่น้องอสมหนึ่งคน ดูพี่น้องประชาชนหกสิบหกคน ไม่มีใครทำได้ในโลก ตรงนี้ถือว่าประเทศไทย สามารถผ่านวิกฤตไปได้ ก็จะไม่บอกว่าเป็นฝีมือของรัฐบาลหรือฝีมือของใคร แต่เป็นความโชคดี ของคนชาติไทย นะครับในส่วนของพี่น้องอสมที่ผมจะต้องพูด ที่สุดนะครับเพราะว่าหน่วยงานหน่วยงานนี้ มีค่าตอบแทนเพียงน้อยนิด แต่การที่จะต้องไปผจญโรค อุปกรณ์ที่มีมีเพียง หน้ากากอนามัยเจลล้างมือ แล้วก็ไม่รู้เลยว่ามฤตยูที่อยู่ข้างหน้า แฝงตัวมาในรูปแบบใดแต่การทำงาน ถือว่า ทำได้อย่างดีเยี่ยม ผมอยากจะให้สมญาของ นักรบเสื้อเทานี้ว่า พี่น้อง ใจถึงพึ่งได้ทำไมถึงใจถึงเพราะว่า ไม่รู้เลยอะไรอยู่ข้างหน้า แต่สามารถให้พี่น้องประชาชน ได้พึ่งได้ เป็นการคัดกรองตรวจสอบ พี่น้องประชาชน นะครับในส่วนที่เข้าข่ายแล้วก็ส่งตัว ไปทำการเฝ้าระวังรักษาต่อไป และที่สำคัญที่สุดคือนักรบเสื้อขาว คือแพทย์ ทุกๆคนนะครับที่เฝ้าระวังรักษาพี่น้อง ของเราได้เป็นอย่างดีนะครับขอบคุณท่านประธานที่ผมได้มีโอกาสได้พูดตรงนี้ เข้ามาถึงในส่วนของ พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี ผมมองว่า ยังไม่เหมาะสม ในบางส่วนกับสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ผ่านมา หกเจ็ด ปี พระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีโดยเฉพาะปีที่แล้ว นะครับโจทย์ของประเทศไทยก็คล้ายๆเดิมมีแต่ปีนี้แหละที่มีมฤตยูตัวใหม่เข้ามานะครับนโยบายโครงการต่างๆอาจจะเน้นไปในส่วนโครงสร้างที่ มองไปข้างหน้าเพื่อที่จะให้ประเทศไทย เป็นประเทศที่เจริญในอุดมคติแต่บางครั้งการจัดสรรงบประมาณโครงการ ก็ไปตกอยู่ในกลุ่มทุนอันนี้ไม่ทราบว่าเป็นความตั้งใจหรือผลพลอยได้ ก็ สุดแล้วแต่ที่แต่ละคน จะคาดเดา ตรงนี้เองนะครับทำให้ประเทศไทย กลายเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำ ทางเศรษฐกิจนะครับมากที่สุด นิตยสารฟอร์บบอกว่าเราอยู่ใน ท็อป ยี่สิบ ยี่สิบ ประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำ เหลื่อมล้ำยังไงครับท่าน ตระกูล นะครับที่เป็นมหาเศรษฐี สี่สิบ อันดับของประเทศไทย มี จี ดี พี หนึ่งในสาม ของประเทศนั่นหมายความว่า จี ดี พี สามส่วนเป็นของ สี่สิบ ตระกูลมหาเศรษฐี แต่ จี ดี พี อีกสองส่วนเป็นของพี่น้องประชาชน อีกร่วมหกสิบหกล้านคน นี่แหละครับคือความเหลื่อมล้ำ จะทำยังไงได้นะครับในเมื่อ ประเทศต้องเดินต่อไป ผมดูในส่วนของงบประมาณร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีส่วนหนึ่งนะครับที่ มองแล้ว มีข้อสังเกต ฝากถึงท่านประธาน ถึงคณะรัฐบาล และสำนักงบประมาณ ในส่วนของ งบกลางครับขอชาร์จด้วยครับ ในส่วนของงบกลางนะครับ จะเห็นได้ว่า สูงสุด ในรอบ สิบห้า ปี งบกลางตั้งไว้ทั้งสิ้น หกแสนหนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยสิบหก ล้านบาท ถ้าเราบอกว่า หกแสน กว่าล้านเราก็ไม่รู้เลยว่ามันมากหรือน้อย แต่ถ้าเราไปเทียบกับงบประมาณรายจ่ายประจำปี จะมองออกแล้วล่ะ ออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์คือ สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งในห้า ก็ถือว่ามากมายทีเดียว ตามมาตรา หก นะครับ อนุทั้ง สิบสอง ข้อ นะครับ เท่าที่ดู อนุหนึ่งถึงอนุสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นไปตามบทบัญญัติ ระเบียบ การเงินการคลังที่ทำอยู่ แต่ก็มีข้อที่สี่ อนุสี่นะครับ ในส่วนที่ ได้ตั้งไว้ เพื่อที่จะ แก้ปัญหาและเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า จำนวน สี่หมื่นสามร้อยยี่สิบห้า ล้านบาทเศษ ผลที่ได้ตรงนี้ผมยอมรับ แต่ว่าการจัดวางให้อยู่ในหมวดนี้ เหมาะสมหรือไม่ ทั้งๆที่มีกระทรวง ที่จะต้องดูแลตรงนี้โดยตรง นั่นคือกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงที่ จะสร้างความมั่นคง ทางสาธารณสุขทางสุขภาพ มีอยู่แล้ว ก็ สำนักงบประมาณก็ ว่ากันไป แต่ในส่วนมาตราหกอนุสิบสองนะครับ เงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็น ตั้งไว้สูงถึง เก้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ร่วมแสนล้านบาท ตรงนี้ไม่เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้ตั้งเอาไว้มากมาย คณะรัฐบาลนะครับ จะใช้สภาแห่งนี้อนุมัติเพียงกรอบวงเงิน เท่านั้น แต่ ในอนาคตก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาไปใช้อะไร นะครับ เป็นการตั้งเอาไว้ สูงมากๆ ก็ฝากรัฐบาลสำนักงบประมาณ ทบทวนในส่วนของ การตั้งงบประมาณตรงนี้ จาก รัฐบาลนะครับที่มีผลพวงจากการรัฐประหารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะเห็นได้ว่า งบประมาณส่วนนี้ตั้งไว้เฉียดแสนล้านทุกๆปี ตรงนี้ที่จริงแล้วก็ถือว่าเป็นกลไกกลไกหนึ่งสำหรับผู้บริหาร แต่สำหรับมืออาชีพ สำหรับเครดิตของรัฐบาล พี่น้องประชาชนตลอดจนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล อาจจะมีข้อกังขาบางส่วน ทางที่ดี ไม่ต้องตั้งสูงขนาดนี้แต่ถ้ามีความจำเป็นที่จะต้องใช้งบประมาณ ในส่วนระเบียบวิธีการเงินการคลัง เรามีแบบมีแผนอยู่แล้วเหมือนกับช่วง เดือนที่ผ่านมา ถ้าเราจำเป็นจะต้องใช้งบประมาณเพิ่ม มีวิธี ที่จะให้ใช้ ตามระเบียบ นะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้พรบโอนงบประมาณเพิ่มเติม โดยใช้กลไกทางรัฐสภา ให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และที่สำคัญพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางบ้าน ก็จะได้ทราบด้วยว่า เม็ดเงินที่จะนำไปใช้เพิ่มเติม เป็นโครงการอะไร เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนแค่ไหน ตรงนี้เอง จริงๆแล้วเป็นเครื่องมือเป็นเครดิตที่ให้รัฐบาลได้ทำอย่างสง่างาม นะครับ ผมขอเสนอแนะ เพื่อให้รัฐบาล ตลอดจนสำนักงบประมาณ ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง นะครับ ไปดำเนินการ ในส่วนงบประมาณ ที่จะใช้บริหารกิจการบ้านเมืองนะครับ ในส่วนของไวรัสโควิด สิบเก้า พวกเรา ทราบกันทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคณะผู้บริหาร รวมทั้งพี่น้องสมาชิก ฝากรัฐบาล และพี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนฝากฝ่ายค้าน รู้ดีว่าไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบ อะไรกับเราบ้างที่ผ่านมา เศรษฐกิจ ทุกอย่าง และที่สำคัญความรู้สึกของพี่น้องประชาชน ได้รับผลกระทบ อย่างยิ่งยวดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น เป็นข่าวก็ดีไม่เป็นข่าวก็ดี พวกเราก็ต้องยอมรับให้ได้ ผมถึงได้ อภิปรายในวันนี้เพื่อที่จะ ทำให้ร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายฉบับนี้ เป็นประโยชน์สูงสุด สำหรับแผ่นดิน และพี่น้องประชาชนคนไทย มีอยู่เพียงสองสามส่วนเท่าที่ผมจะขออนุญาต ได้ชี้ ให้กับ คณะรัฐบาล ตลอดจนสำนักงบประมาณ เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงแก้ไขส่วนแรกก็ที่ชี้นำไปแล้วในส่วนของเรื่องงบกลาง ในส่วนที่สองเม็ดเงิน สามแสน สามจุดสาม ล้านล้านบาทที่จะแจกจ่ายไปตามกระทรวงทบวงกรมเพื่อที่จะ ให้กลไกเหล่านั้น ได้ทำหน้าที่ ตอบโจทย์ความต้องการของพี่น้องประชาชนหกสิบหก กว่าล้านคน ได้อยู่ดีมีสุข ในส่วนของงบประมาณที่ลงไปตามกระทรวงผมขออนุญาต ที่จะนำเรียน ว่ามีสองสามกระทรวงที่น่าจะต้องปรับลด โดยเฉพาะกระทรวงแรก เป็นกระทรวงที่ใหญ่ นะครับ ดูแล เจ็ดสิบ ทั่วประเทศ คือกระทรวงมหาดไทยนะครับได้รับงบประมาณจัดสรรไปทั้งสิ้น สามแสนสองหมื่นแปดพันสิบสาม ล้านบาท แต่ก็มีการปรับลดไปแล้วนะครับปรับลดไป หนึ่งห หมื่นสามพันห้าสิบสอง ล้านบาท ถ้าเรามองตัวเลขว่า หนึ่งหมื่น กว่าล้าน ก็แหละดูว่าเยอะ แต่ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพียง สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้ไหมถ้าเราจะปรับลงสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะมีเงินเพิ่มจากกระทรวงนี้มาอีก สามหมื่นสองพันแปดร้อย กว่าล้าน จะได้ไปเติมเต็มในส่วนของกระทรวงที่สร้างความมั่นคงทางด้านสาธารณสุข และความมั่นคงทางด้านเศรษฐกิจ ก็ฝากไว้ อีกกระทรวงหนึ่งนะครับที่ พวกเราทุกคนไม่ใช่เฉพาะ พี่น้อง ซีกฝ่ายค้าน พี่น้องสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ซีกฝ่ายรัฐบาลก็เหมือนกัน ทุกคนคิดแต่ทุกคนจะพูดหรือเปล่า นั่นคืองบประมาณของกระทรวงกลาโหม นะครับ ถูกตั้งเอาไว้ทั้งสิ้น สองแสนสองหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท แน่นอนครับมีการปรับลด ปรับลดไป แปดพันสองร้อยแปดสิบเอ็ดจุดหก ล้านบาท ถ้าเรามองดูว่า แปดพัน กว่าล้าน เป็นเงินมหาศาล แต่ถ้าบอกว่าเพียง สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าไม่มาก เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราปรับลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีเงินเพิ่มมาอีก สองหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบหกจุดสาม ล้านบาท เอาไปเติมเต็มในส่วนกระทรวงที่ สร้างความมั่นคงทางด้านสาธารณสุข และด้านเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นปัญหาที่ประเทศไทยและทั่วโลก กำลังเผชิญอยู่ ในส่วนของกระทรวงกลาโหม นะครับ ทุกคนทราบดีว่าน่าจะปรับอะไร แล้วก็พูดกันไปหลายครั้ง ผมคงไม่พูด นะครับ แต่ว่า ถ้าจะทำ ตามที่เคย ได้คิดเอาไว้ รอให้พี่น้องประชาชนคนไทยได้กินอิ่มนอนอุ่น ทั้ง หกสิบหก ล้านคน แล้วค่อยไปทำก็ยังไม่สาย รุ่นใหม่ๆก็อาจจะมีมา อาจจะมีแสนยานุภาพหรือศักยภาพที่ดีกว่า ก็ฝาก คณะผู้บริหารเอาไปดำเนินการ ในส่วนของกระทรวงที่น่าจะเพิ่ม แต่กลับถูกลด ยกตัวอย่างกระทรวงที่ ส่งผลโดยตรงกับพี่น้องประชาชน นั่นคือกระทรวงแรงงาน นะครับ ตอนนี้พี่น้องแรงงานตกงานร่วม สิบ ล้านคน กระทรวงนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณ หกหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบแปดจุดสอง ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เพียง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เงิน สามจุดสาม ล้านล้านบาท หนำซ้ำปีนี้ถูกปรับจากปีที่แล้วไปอีก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ กระทรวงที่สองที่น่าจะมีการปรับเพิ่ม คือกระทรวงพาณิชย์ เป็นกระทรวงที่จะต้อง นำผลผลิต เพื่อที่จะนำเงินตราเข้ามาในประเทศ กระทรวงนี้ได้รับงบประมาณไป สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบแปดจุดสอง ล้านบาท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มาก คงเป็นไปไม่ได้แล้วล่ะ ว่ากระทรวงพาณิชย์จะทำหน้าที่เป็นแค่เซลแมน บางครั้งเราก็ต้องปรับตัว เป็นเจ้าของกิจการเป็นเจ้าของธุรกิจบ้าง เพื่อที่จะนำพา ประเทศของเราไปแข่งกับ คู่ค้า ไม่ว่าจะเป็นเวียดนามหรือประเทศอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเป็นเซลแมนอย่างเดียว บางที ศักยภาพของเอกชน อาจจะสู้ไม่ได้ ตรงนี้จะขัดหลักอะไร นั่นก็ต้องศึกษาให้ถ่องแท้อีกครั้งหนึ่ง อีกกระทรวงหนึ่งนะครับที่ ได้รับงบประมาณเพียงน้อยนิด คือกระทรวงอุตสาหกรรม เพราะว่าตอนนี้ภาคอุตสาหกรรมก็ล้มหายตายจากไปเยอะ กระทรวงอุตสาหกรรมนี้ได้รับงบประมาณเพียง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับของ งบประมาณทั้งหมด มีหนำซ้ำ ปีนี้ยังถูกตัดไปอีก เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ฝาก ส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ลองดู อีกหน่วยงานหนึ่งนะครับ ซึ่ง เป็นหน่วยงานที่จะส่งเสริม ให้กับประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ดีที่สุดในช่วงไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เขากำลังทำหน้าที่ของเขา แต่ประชาชนกำลังแย่ นั่นคือสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อมที่เราเรียกว่าสสว ปีที่แล้วตั้งงบประมาณไว้ เก้าร้อยสี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านบาท ปีนี้เหลือ เก้าร้อยสามสิบสามจุดหนึ่ง ล้านบาท ถูกตัดลงไป หนึ่งจุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมถึงเป็นเช่นนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ งบประมาณรายจ่ายประจำปีฉบับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี่เป็นแค่บางส่วนนะครับที่ผมใช้โอกาสตรงนี้ บอกกล่าวให้ท่าน ทางคณะรัฐบาล ผมจึง ไม่อาจที่จะ ให้ความเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีฉบับนี้ได้ แน่นอนครับ ยังไงก็แล้วแต่เสียงข้างมาก ของซีกรัฐบาลก็คงจะผ่านวาระนี้ ไปได้ ไม่ยาก ในส่วนของพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ฝ่ายค้าน และก็สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายรัฐบาลอีกหลายๆท่าน ที่ได้ตำหนิติติง การจัดทำงบประมาณ บอกได้เลยว่า พวกเรา ติเพื่อก่อไม่ได้ทำลาย เพื่อที่จะให้งบประมาณฉบับนี้ เป็นประโยชน์สูงสุด กับแผ่นดินของเราและพี่น้องประชาชนอีกหกสิบกว่าล้านคน ใช่สิ่งอื่นใดเลยครับท่านประธาน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล ต่างสังกัดประเทศไทย ขอบคุณครับท่านประธาน
ขอบคุณครับ